หงแดงเก็บอีก 3 คะแนนต่อเนื่องครับ ลูกขวิดลูกนี้ของดาวินนูนเญซ มาติดตามกันครับ ในหงตีคอน ที่นี่เลย
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้ม มอบให้คุณถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ต่อที่ 2 รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และต่อที่ 3 รับบัตรเติมน้ำมันสูงสุด 10,000 บาท ตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เกมนัดกลางสัปดาห์ครับที่สนามแอนฟิลด์
ช่องเจาะไปเรื่อยๆ
ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมนะครับลิเวอร์พูลนั้นเพิ่งชนะแมนซิตี้มาและดูประตูนี้ครับคอนสแตนตินอสซิมิการเปิดแล้วควิดลูกนี้เสียบตะข่าย
เข้ามาแล้วโอ้ โห
ดาร์วินนูนเญซ
นูนเยสครับ
ประตูแรกในฟุตบอลลีกของเขาครับที่สนามแอนฟิลด์
วันนี้มาหล่อ
ก่อนหน้านี้มนูนเนี่ยทำประตูได้
ครั้งที่2ของโจตัวในเกมนี้นะครับ
ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ยิงได้นอกบ้าน มาแฟนๆคึกคักกันใหญ่เลยครับตะโกนเลยครับ
ค่อยๆไล่
มานูนมานูนนะครับตะโกนเรียกนูนเยสนูนเยสลูกครอสลูกนี้แม่นยำมากครับของคอนสแตนตินอสซิมิกาส
บอลจากด้านหลังขึ้นมาครับ เตียโก้ เห็นว่าซ้ายมีพื้นที่ครับซิมิคาสไม่ได้โดนประกบติดอยู่ครับ
เปิดเข้าไปตรงกลางแล้วนะครับครับไปให้กับ
เปิดมาแล้วครอสลูกนี้เนี่ย น้ำหนักบอลพอดีครับความโด่งในข้ามหัวซูม่าพอดีพอดีเลย
ดาวินนูนเยส ดูควินเสียบลูกนี้ครับตรงตาข่าย
แล้วก็ ครับ วิ่งสอดเข้ามาชิงจังหวะหม่งได้ก่อน
มีหลายมุมนะครับเปิดแล้ว
แล้วดูเลี้ยง
มังลูกนี้ครับ
ไปทางเสาไกลนะครับ
สุดจริงๆครับนูนเยส ลิเวอร์พูลนำครับนาทีที่ 22 การแข่งขัน
มี นิดนะครับจังหวะนี้เราบอล
มาคล็อปช่วยนี่เอง
สวยมากครับ เอาครับ
โอ้ถ้าลูกนี้คล็อปไม่ช่วยหม่งน่าจะไม่เข้านะครับ
นูนเยสครับ ครับ
ท้ายเกมครึ่งแรกครับเวสต์แฮมมาได้จุดโทษ
โอ้ยไปสลับตัว
แล้วคนยิง
โบเว่น
จารอดโบเว่นซัดไปติดเซฟครับของอาริซอนเบเกอร์
ยิงลูกนี้ ได้ครับโอ้โหซอน โอ้โหเดียวครับ ว่า
เซฟสุดๆครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดเลยครับอย่างนี้รู้เลยครับ
ลูกนี้สุดยอดจริงๆครับอาริซอนเบเกอร์นี่แหละครับ
ไม่
ใช้ส้นกดหลุมไม่
เต็มไม้เต็มมือดีเหลือเกิน
ไม่ขาด
ได้เข้ามาสะใจเลยครับ เซฟไม่ได้
ครับจะเปิด
หมดเวลาครับลิเวอร์พูลชนะ1-0 ภายหลังการแข่งขันนะครับเยอร์เกนคล็อปก็บอกว่า
เข้ามา
ผมคิดว่าครึ่งแรกในนัดนี้เนี่ยเป็นครึ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลย
โค้งลูกนี้ก็ตรงตัวพอดีโอ้ หนึ่งหนึ่งครับมิโน
<laughs> แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยปวดหัวมากนะครับคล็อปก็ยอมรับแบบนั้นนะครับคล็อปบอกว่า
มาที่ซาร่าครับ ซาร่าลุยขึ้นมา ขึ้นมาให้
เราเล่นฟุตบอลได้ดีมากครับเราสร้างสรรค์เราทำประตูที่ยอดเยี่ยมครับเรามีทั้งยิงชนเสา
เอนสันเปิดแล้วจิ้มเอ้าลูกนี้โอ้โหจนเสา จนคานครับ
ฟาเบนสกี้เซฟได้ดีมาขัดขวางใน
ว่าเข้ามือเลย คูซูมา
จังหวะสำคัญของเรานะครับโดยเฉพาะผู้เล่นของเวสต์แฮมก็มาปิดพื้นที่ได้เยอะเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ดีครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องปิดครึ่ง
ดูว่าจังหวะลงไปไม่
จังหวะ
แรกด้วยสถานการณ์ที่เลวร้ายพอสมควร
ฝืนเล่นลูกนี้นะครับมัน
เนื่องจากว่าเราเสียจุดโทษแบบนั้นนะครับแต่ว่าต้องชื่นชม
สุดท้ายยังไงก็ต้องสกัดได้ก่อน ได้ลงพื้นแล้วก็เด้งไป
ทิ้งออกมาทางซ้ายซ่าด้วยกับลาม่า
อาลีครับหรือว่าอาริซอนเบเกอร์ ที่เซฟเอาไว้ได้นะครับ
เบลาม่าเจอกับเทรนต์ไม่ได้เบลาม่า
คล็อปก็บอกว่าจากนั้นเนี่ยในครึ่งหลังก็น่าแปลกเหมือนกันเพราะว่า
เปิดเข้ามาพักอกโอเว่นแล้วจังหวะนี้เปิดเข้าในยิงเรียบร้อยโอ้
เราคุมเกมกันไม่ได้นะครับเวสต์แฮมดูดีขึ้นแล้วก็บอลยาว
เซฟได้ครับมามิลเนอร์
น่ากลัวยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะจากลูกตั้งเตะต่างๆและในท้ายที่สุดเนี่ย
ดูอีกทีครับ ว่ามันน่าเข้าขนาดไหนครับโอเว่นมิลเนอร์ครับ
ผมต้องขอบคุณเลยครับสำหรับเท้าของ มิลเนอร์นะครับแล้วก็การเซฟของอลิสันเบเกอร์
ขวางไม่ได้ทำให้บอลทะลุเสาแรกครับ มันควรจะเป็นประตูหลักสุดเลยครับเดวิดมอยส์
ที่ทำให้เราเก็บ 3 คะแนนออกมาได้สำเร็จนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ผู้สื่อข่าวก็ถามไปถึงการที่ดาร์วิน
สุดมันยิงเองครับ
นูนเญซทำประตูแรกของเขาในแอนฟิลด์ในฟุตบอลลีกนะครับเขาก็บอกว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่าเขาทำไปก่อนหน้านี้ต่อเนื่องแต่เขายิงในรายการอื่นแล้วก็ยิงนอกบ้านด้วย เขาก็บอกเขามาถึงตรงนี้เนี่ย 100% แล้วนะครับ แต่ว่าเขามีอาการบาดเจ็บ กล้ามเนื้อนิดหน่อยในระหว่างการพักครึ่งซึ่งเราก็มองว่ามันไม่เป็นปัญหานะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยการเร่งสปีดในการวิ่งไกลของเขามันต้องยืดขานะครับผมก็เลยคิดว่าเอาละเราเสี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนตัวออกมาก่อนนะครับคล็อปก็บอกอีกครับว่าในเกมนี้สิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็คือ แฟนฟุตบอลนะครับที่ช่วยเราเชียร์นะครับแล้วเขาก็จะไม่พูดถึงเรื่องที่หลายคนไม่ชอบนะครับก็คือผมมักจะพูดถึงเรื่องลมที่มันทำให้ยุ่งยากจริงๆนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันเกิดขึ้นมาบ่อยเขาบอกไม่อยากจะพูดนะครับแต่ว่าถ้าให้ดีอยากให้มาดูถึงที่เลยนะครับอันนี้คือไฮไลท์แล้วก็บทสัมภาษณ์หลังเกมของเยอร์เกน คล็อปป์ครับในเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะเวสต์แฮมไปได้1-0ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่บีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะจ๊ะตัวเองขอบคุณและสวัสดีขอให้รวยจ้า
www.beelamsingtv.com ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID